โอ้ย
โอ้ยเอาให้เราเอาให้เราจับ
หอมบ่ลูก
หอม
ว่างเด้อว่างเด้อ มากวนกันเด้อเจ้าที่เจ้าทางบ่นี่
เออนี่เด้อ
พ่อใหญ่เอ้ยลูกมาหาหน่อไม้เด้อพ่อใหญ่เด้อ อย่ามาดอกมาดอนกันเด้
อย่ามาดอกมาดอน
มันเหม็นอยู่ในไหนี่ที่จาน ฟังเสียง นี่มีแต่นอเก่าๆเนาะ ว้าย นี่หยัง งูเหลือมสมบัน
เฮ้ย
ฮะเนี่ย มันคือตัวใหญ่แท้ สบายดีพี่น้องครับพระธาตุเชียงชุ่มคูบานพันตำหนักคู่พานคู่เมืองงานเรื่องหนองหาและตะการปราสาทเพิงสวยตัวซึ่งสาวผู้ไทยทินมันในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบรรเทาเจ้าจังหวัดสกลนครครับกับบรรยากาศวันนี้ฮะ อยากกินแกงหน่อไม้
ครับผม
ก็เลยเอามาไต่หน้าพี่น้องครับอืมอาจจะตึกปากบ่ได้สามมันเลิก
แม่นครับ
ก็เลยเอาเสียมครับอาจารย์ปองมานะครับพี่น้องครับนี่คือก่อไผ่ที่เฮาปลูกไว้ตั้งแต่
ครับ ตอนไหนวะ
ตอนใดบุญนี่บูกัน
จำบ่ได้แล้ว จำบ่ได้
อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดนเอาหน้าแตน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  โอ้ยห้างแตนห้างแตนเป่า
โอ้โอ้ยตกใจเว้ย
แตนเป่า
ครับ
หาเคียมมาละ เอาไปหาเคียเบิ้ง
ครับครับ
หาเคียเบิ้งหาเคียเบิ้ง งูได้นี่บอกมาแม่เออเอองูนั่นนั่น งูคือเหม็น งูตายบ่ เอางูตายก็จะมีเสียงวะ เอามันฟ้องงูเบงก็จะออกลูก
งูออกลูก
งูจะอืดอืดงูออกลูกเพราะว่าไข่มันจิตไข่จิตยังไง
โอ้มันเบ่งออก
เออ
โอ้ แต่ว่าไงเต๋อเลย
ระวังเด้องูทำท่านเด้อเอาเด้อแต่ก่อนหน้าข่อยล่าหลายงูทำท่าน
แม่มาครับ
ง่างูงูทำท่านงูเห่ากูตัวอ่างหลายแค่นี้ข่อยนี่ ฟังเสียงฟังเสียง ไปแหงไง มึงตอนซะบ่
เนี่ย เบิดต้น
มึงก็บอกขี่มาแล้วเราบอกแหงมึงไง
โอ้โหบัวเลย
ก้อนผีก้อนดม มาขมข้อสบายเลย
ฟังไหมฟังไหม
ฟังมึง คือเหม็นแต่เหม็นเหม็นตดเจ้าพ่อจัน
ต้น เจ้าเหม็นเลยครับมันไปแล้ว
ว่างเด้อว่างเด้อ มากวนกันเด้อเจ้าที่เจ้าทางบ่นี่
เออนี่เด้อ
พ่อใหญ่เอ้ยลูกมาหาหน่อไม้เด้อพ่อใหญ่เด้อ อย่ามาดอกมาดอนกันเด้
อย่ามาดอกมาดอน
โอ้ยอย่ามาหลอกมาหลอนกัน อย่ามาดอกมาดอนกัน พ่อใหญ่เด้อไอ้นี่ไอ้นี่อย่ามากินแกงหน่อไม้ เชียนลองบัดดอกมือนั่นน่ะได้กัน ก็จะฟังหมาไปอย่าบอกก็เหม็นเด้อ ฟังเสียงฟังเสียง มันเหม็นอยู่ในไหนี่ที่จาน ฟังเสียง นี่มีแต่นอเก่าๆเนาะ
ว้าย นี่หยัง งูเหลือมสมหัน
เฮ้ยฮะนี่ มันคือตัวใหญ่แท้
สอง
นี่นี่งูเหลือมงูเหลือม
งูเหลือมบ่
เออ
แม่นบ่
ฮะนี่ ไม่งูตายบ่คือมันก็ห้องไหนอยู่
สองไม่รู้ เบาๆเด้ค่อยๆค่อย
บ่เป็นงู
โอ้ย
มันยังไง ไอ้ยังนี่
มึงอย่าปาก
ตอนนกสิ
กูกำลังต่อนก
เพราะนกผมจะตายละโอ้มันเหม็นปะนี่
นกขุมเน่า
นกขุมเน่าตอนนก
เออ
มันห้องไหน
เออ
อ๋อเออได้เสียงนกบ่
บ่
เสียงยังกระอืด
เสียงกูเหี้ย
ตอนนกอืด
อือ
โอ้ยบ่หมานกหาหน่อไม้มื้อนี่ขี้ตัวยังนี่
ขี้
เออเออพอยังไงเขียเอ้าเอ้า
มึงอย่าปากมึงอย่าปากมึงอย่าอายคน
ยังไงคน เอาเจ้ามาขี่ไว้พ่นสิตัว
เอ้า
เจ้าก็เกิดมายังมาขี่ยังมองนี่
เอามึงที่กูปวดขี้กูไปขี้อยู่ปลายไผ่พุ่นบ่
เอ้า
ว้าย
มายังก็เดี๋ยวนี้มาต้อนกบ่ยังนี่
มาต่อนกกูละปวดขี้
ที่
อือ
โอ้ขอว่าขอว่ามันเสียงนกนี่อืดอืดมาแม่นเสียงตะแบงติ
เป็นขี้
เจ้าไปกินบักโกมันจะมันก็จะขี่ยากถ้าใช้กินบักของใช้ไปกินบัก
ตำบักเดือลูกตำบักเดือ
แต่บักเดือมันฝาดตัวพอ
เออ
ทั้งคนขี่ออกสามมือจนใช้จะได้ใส่ สว่านไฟบ่ได้
โอ้
สว่านจอดเงี้ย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 จนออกแสง
โอ้ยเดี๋ยวมึงบอกว่าเท่าไหร่
อุ้ยดากเลยมาขาวแท้มาพอดีซ้อให้นี่
โอ้ย มันเราสิสับดากกู
ที่เหลือเนี่ยพอ เมื่อก่อนที่ซับให้
โอ้ยเท่าเนี่ยถอนเด้อ
อุ้ย ตีด้วยนี่
ขี้นี่ตัวเรามึงจะกูไปขี้ของกูปวดขี้เนาะ เอาวะ
สมบทบาทครับพยังงานนี่ตีนี่บ่
ขี้
ไหนเบิ้ง เบิ้งขอจุดซ้อยให้เบิ้งหันมา หนักมากนี่
โอ้ย
ขี้นี่บ่พอ
กะขี้นี่แล้วเนาะวะ
โอ้ย
เอาให้เราเอาแล้วจับบ่ลูก
หอมจะแล้วก็ยังนี่บ่เป็นยังดอกตะนอนน่ะเจ้าก็เช็ดขี้ออกอยู่ โอ้ถ้าพอเนาะ อุ้ย
เอ้ย
ไปสิมาหาหน่อไม้
สูมาแตาใส่
มาหาหน่อไม้
คือมาหาหมองนี่เจาะจงว่ากูต้อนกกูขี่นี่
เอา ก็ ก่อไฟอยู่นี่จุกหา
ก็อายุผุนยุผุนถึงก็มาหา
ก็ เอากะก่อเนี่ยมัน
ไก่หิมน้ำ
มันหิมน้ำ
มึงมักเถอะว่ากูขี่ดีเนาะ
ข่อยบ่ฮู้ ขอน้ำเสียงมาเด้ออืดอืดอืดมาแม่ข่อยว่ามันข่อย
กูเบ่งขี่
ข่อยว่าจะมาเอานกคุมไปไปลาบพร้อม
โอ้ย
ขี่ติ
ขี่
โอ้ ไปสัมภาษณ์ไปหาเราใหม่นะก่อนเนี่ยบ่มีแล้วบ่นี่
มันมีแต่ขี่กูนี่แหล้วเอาอยู่บ่
เอาไปขี่ไปยังเอาไปใส่ต้นไม้ซะบ่ ก่อนได้มีไม้บ่ดิพ่อ
พูดก่อนเพิ่งพูด
ขี่สุดไปบ่ทันสุดอีกว่า
โอ้ย
เฮ้
แต่ว่าก็สุดแล้วมาปวดกูมันกระยุ่มตัวบาด มึงเห็นอะไรไหมคนขี่บนสุดคนมันมันตื่นคนแล้วมันยุ่มนั่น
ที่
มันก็แล่นรุดก็ไปข้างใน
เป็นหยังไรจังมาขี่นะมื้อนี่พ่อเจ้าก็ได้เว้ย
เอาก็ขี่นะมูดีแล้วสิกูขี่ใส่ยังว่ากูปวดขี่
ก่อเด้ก่อข้างๆกบขามมันเด้
มือเศร้านี่เรียบร้อย
ฮะ
ขี่แล้วมือเศร้านี่ พอมาหาว่าจะไปหาหน่อไม้ถามกูก็ปวดกูก็ทั้งเสรดบ่มีหน่อไม้ลูก
โอ้ยเจ้าเป็นคนให้ปุ๋ยให้ให้ก่อไผ่บ่ได้นี่
แม่นแล้ว
โอ้ยจัดปอง
ครับ
แต่ว่าบ่คือดอกบ่ได้กินแกงหน่อไม้ดอก
ครับ
จะได้กินแกงขี้ผมว่าอย่างนี้
โอ้ยมันก็ปวดรถสูสิพอจังไหน
เป็นขี้
ของน้ำกูจะ เถียงดาวพุ่น
อุ้ย
ก็คนแรกน้องก็หาส่งหมดตัว
กี่ยังเฮาเราจัดปองเฮาบ่นี่
นี่หยังเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยข่อยนายข่อยยังงาดิ
เอา
โอ้เจ้าใส่ปุ๋ยไว้ให้ก่อน
ใส่ปุ๋ยไว้ก่อน
ฝนมามันจะขึ้น
โอ้ยมึงว่าขี่คนมันเป็นยอดปุ๋ยดิ เออ
ล่างแล้วไประดาคือบ่ล่างก็ดีนั่นหรอ
เอาก็มึงก็เสียกระดามเสียมเช็ดให้พ่อเลยดิ เหม็นบ่ลูก